Trap Member ของเราในเดือนนี้นะผมขอขอบคุณคุณ Resident Evil คุณศาสินิพา คุณสายฟรี วี แปด และคุณนภัสมาก ที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ VFT by TRAP Channel เหมือนเดิมกลับมากันอีกแล้วนะครับ เมื่อวานเราได้เห็น patch นี้กันอย่างเต็มๆไปละ วันนี้อาโตะจะมาพูดเรื่องหนึ่งที่มันเข้ามาในรอบนี้นั่นแหละนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าน้องๆน่าจะสนใจสำหรับสายเปย์นะครับ หรือว่าถ้ามีการให้ฟรีขึ้นมาก็ เผื่อมันอนาคตแล้วกันเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีการให้เจ้าอันนี้ฟรีหรือเปล่า ถ้าให้ฟรีขึ้นมาก็ เรียกได้ว่าน้องๆก็อาจจะเป็นทางเลือกนะครับ ดูคลิปนี้ไว้เป็นทางเลือกแล้วกัน กับ G Super Deck นะครับ เหมือนเดิมครับ เราจะกลับมาพูดถึงในเรื่องของเชิงวิเคราะห์หรืออะไรต่างๆ นานาในชุดมันถึงความคุ้มค่าของตัว clan หรืออะไรอย่างนี้นะครับนะ มาเริ่มกันก่อนครับ เริ่มกันที่เรื่องราคาก่อนก็คือ G Super Deck ราคา สองพันหนึ่งร้อย บาทไทยนะครับ เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับตัว Super Deck แรก Super Deck แรกราคา หนึ่งพันห้าสิบ บาท ก็เท่ากับซื้อสอง deck อะครับ เอาง่ายๆ ตีตรงกลมเลยราคา สองพัน กว่าบาท และทีนี้ในคลิปเมื่อวานในช่วงท้ายคลิปเนี่ยเราได้พูดถึงเรื่องเขาเหมือนเขาขายเป็นของ bundle นะครับมาให้นะครับในราคา หนึ่งพันห้าสิบ บาท ซึ่ง โดยเฉลี่ย ของของตัวของเนี่ยก็จะแลก Triple Rare ได้หนึ่งใบ แล้วก็ Double Rare ได้สามใบนะครับ แล้วก็จะมีตัว Ticket Exchange ให้หนึ่งใบไว้แลกตามใจชอบของเรา อันนี้ก็ในส่วนของตรงนี้คือจริงๆแอตโตมองว่าถ้าเราซื้ออันนี้หนึ่งแพ็คแล้วไปซื้อ deck ที่ตรงกับซื้อ deck อะไรก็ได้หนึ่งอัน แล้วก็ซื้ออันเนี้ยที่เป็นแพ็คตรงกับ deck ที่เราเล่น มันก็เรียกได้ว่า อ่า ค่อนข้างมีราคาระดับหนึ่งแต่ก็เรียกได้ว่าเป็น bundle เริ่มต้นที่สำหรับหนึ่งสำหรับคนที่อยากเปย์นะ ก็ เรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละ deck เนี่ยเราแอตโตจะพูดในกรณีในตัวของ deck มัน pure ๆในราคา สองพันหนึ่งร้อย กับรวมตัว bundle ที่มันมีให้แลกตอนนี้นะครับ แล้วก็บวกกับของณปัจจุบันที่ เป็นของจัด deck อยู่นะว่า อะไรมันคุ้มไม่คุ้ม ตอนแรกเริ่มกันก่อนครับ ขอเริ่มที่ Gear Chronicle กันก่อนเลย เป็น clan ใหม่ในภาค G ด้วย นะครับ ก็ เรามาดูของของมันกันนิดนึง ตัวเริ่มมันให้ฟรีกันอยู่แล้วก็ข้ามไป ของของมันนะครับ ก็จะมีในส่วนของเมเลมมาให้มาสองใบนะครับ แล้วก็จะลากยาวมาก็จะมีตัว เมื่อเห็นเตะในช่วง main phase หงาย dam ทิ้งใต้ พี จี สี่ใบ ตรงนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าเกรดหนึ่งตัวนี้แทบไม่ได้ใช้แล้ว นั่นมันนอกจากจะเล่นสายเตะอย่างเดียว แต่ทีนี้มาดูอันอื่นก่อนเดี๋ยวหาว่าเราจะนี่ เกรดสอง History สี่ใบครับ แล้วก็ Up Steam ใช่ไหมมันชื่อ Up Steam ปะ Up Steam สี่ ซึ่ง Up Steam สามนะครับ แล้วก็ตัวเตะนะครับ ตัวเตะสี่รับ boost สอง ในตรงนี้ panel นี้ใช้ได้แค่อ่า History นะครับ เกรดสี่ได้เกรดสามฐานแรกสี่ ตัวเปลี่ยนฐานสี่แล้วก็จะมีในส่วนของตัวนี้นะครับซึ่ง ก็ไม่พ้นความสามารถเตะอีกนะครับนะแล้วก็มีคีย์ฐานสองครับแล้วก็จะมีสไตล์จะมีเน็กเตสสองเพกาซัสสองอ่า ไออะไรนะโคนอสหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวเตะสองตัวข้าม turn หนึ่งซึ่ง มองว่าถ้าน้องๆอยากเล่น deck นี้จริงๆ deck นี้มันจะอยู่ในระหว่างก้ำกึ่งประมาณกลางๆชุดของ Gear Chronicle ที่มันออกซึ่งมันจะเป็นระหว่างเตะกับตัว Time Leap เพิ่งมา deck เนี้ยถามว่าเอา deck นี้เอาอะไรไปแล้วคุ้มหนึ่งได้เน็กเตดคุ้ม สองได้อ่า History คุ้ม ที่เหลือจุดคุ้ม deck นี้ค่อนข้างน้อยครับไม่มี stand trigger มาให้ไม่มีอุนวาท่ามาให้โอเคยังพอเข้าใจครับได้ถ้าเราซื้อแพ็คพันยังพอไป craft ได้นะครับแบบไม่มีเลยนะไม่มี material เลยแพ็คพันยังพอ craft ได้แล้วก็ไม่มีกูวี่นะครับกูวี่นี่คือจำเป็นเลยเน็กเตดต้องใช้กูวี่ด้วยและประเด็นสำคัญของ deck นี้ที่ค่อนข้างจะเซ็งๆในระดับหนึ่งที่อาโตะมองว่ายังไม่ใช่ deck ที่คุ้ม มากๆก็คือ ไม่มีฐานใหม่ครับถ้าจะเล่น Time Leap จริงต้องมีฐานใหม่ถ้ามองเป็นว่าในสายเตะก็โอเคของครบดีแต่ถ้ามองในแง่ที่จะเอาไปเล่น Time Leap ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แล้วก็เกียร์หลังจากนี้ของสายเจ็ตจะเป็น Time Leap ไม่ใช่สาย เตะเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าถามว่าในแง่ของการเล่นก็โอเคเล่นได้เล่นเตะเล่นอะไรเล่นได้นะครับ อ่ะมาดูกันที่ในส่วนของรอยัลพาลาดินครับ รอยัลพาลาดินให้ทิ้งไตสี่ พี จี สี่นะครับพิวมาสี่แล้วก็อีกตัวนึงเป็นตัวรีซิตซึ่งบางคนก็ใส่บางคนก็ไม่ใส่นะครับก็จริงๆมันจะเหลือที่หนึ่งอยู่รอยัลยังแก้เรื่องนี้ไม่ได้ก็ช่างมันนะครับเกรดสองรับ boost สามครับอ่าเบนิเซลสองแต่มีบัตเตอร์เบดธรรมดาสามบัตเตอร์เบดสปิริตสองคือแล้วก็ไอตัวของไอ้นี่อะไรนะอ่าฟ็อกเมนต์นะครับสามคือพูดถึงเกรดสองกันก่อน เกรดสองตัวที่ไม่คุ้มที่สุดเลยคือบัตเตอร์เบดถามว่าทำไมไม่คุ้มบัตเตอร์เบดในเรื่องให้ฟรีครับ บัตเตอร์เบดมันถูกให้ฟรีอยู่แล้วว่ามันให้มาอย่างเงี้ยมันเท่ากับว่ามันมันบอดอะแล้วก็รับ boost ให้มาไม่เต็มรับ boost ตัวใช้ เมเลมไม่มีอ่าไม่ใช่เมเลมอ่าอะไรนะ ไอตัวที่ ที่เป็นไอเนี้ย อะไรนะไอ จำไม่ได้ตัวที่ skill ต้องทิ้งมือเรียกที่เป็นเบฟนะครับ นะไม่มีนะครับมันเป็นตัวใช้ นะก็ไวโอลินก็อ่าไม่ใช่ดิโฮปโฮปซองแองเจิลก็ไม่มีตัวที่ไว้เรียกอ่า skill พวกนี้นะครับก็ถือว่าหายไปเยอะอ่ะพอมันหายไปเยอะอย่างเงี้ยอันเนี้ย ข้อดีของมันเลยคือได้ใช้ฐานอันใหม่เนี่ยมันได้ใช้รับ boost หาได้ได้ใช้ พี จี ทิ้งไตพวกนี้ได้ใช้แน่นอน แต่ข้อเสียที่มันให้มาตรงๆคืออย่างที่บอกครับบัตเตอร์เบดธรรมดาเพราะว่ามันให้ฟรีอยู่แล้ว แต่ในชุดมันดันให้อย่างอื่นมาเยอะกับ อ่า อัลเฟดเอ็กซีดหรือว่าแกนสล็อตซึ่งเอาจริงๆสองตัวนี้ปัจจุบันไม่ได้ใช้ครับ ปัจจุบันแทบไม่ได้ใช้เลยถ้าไม่ได้เล่นสายมันก็คือแบบ บอดไปเลย ก็ไม่ได้แตะ deck มันก็คือไม่ได้ใช้ไปเลยนะครับ แล้วก็ชี้ฐานให้มาแค่สองใบ แต่ส่วน stride นี่แหละที่แอตโตมองว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งค่อนข้างย่ำแย่คือ มันให้มังกรเหลี่ยมมาสี่ตัว ซึ่งแม่งเป็นของถามันไม่ใช่ของสาย G ล้วนๆน่ะ มันเป็นของสาย Exceed นะครับ แล้วก็ตัวอันไมให้มาแค่สองแล้วก็ซามิวมาสองเลย ซึ่งไม่มีกราเบตด้วยซ้ำ คือถ้ามันให้กราเบตอีกสักใบหนึ่งอ่ะ มันยังรู้สึกดีกว่าเป็นซามิวสองอ่ายังรู้สึกดีกว่าเป็นอย่างนี้ไง พอมันเป็นอย่างเงี้ยปุ๊บ เข้าใจนะว่ามันให้ จี อาร์ มาสองใบแล้วมันเลยให้กราเบตไม่ได้ มันก็เลยแบบรู้สึกว่าเออ มันกราเบตก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย เออ จริงๆลดลด triple rare ให้เราสักหน่อยนะ แล้วก็ไปใส่เป็นกราเบตสักใบยังไงรู้สึกดีกว่า รู้สึกว่าแบบ triple rare ไม่มีประโยชน์เยอะ แล้วก็ double rare ที่ไม่มีประโยชน์เยอะ และตัวจำเป็นก็เสือกไม่ครบ deck นี้คือ ไม่ค่อย recommend เท่าไหร่สำหรับคนเล่นรอยอนใหม่ ไปเปิดซองนะครับเอาดีกว่า เพราะแรกๆเนี่ย พวกเนี้ยของเนี่ย อย่างตัว พี จี ทิ้งใต้อย่างเงี้ย เปิดบล็อกแรกได้ก็เกือบครบแหละนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ทยอยครับคาบเอาก็น่าจะได้อยู่ มาที่เนโอเนต้าครับเนโอเนต้า เอ่อตัวมันหลักๆ เป็นสายลานังนะครับ เป็นสายลานังยุคกลางๆ เป็นสายลานังยุคเปลี่ยนชื่อ ซึ่งเอาจริงๆ เกรดหนึ่งเนี่ย เกรดหนึ่งสองสามเนี่ยแอตโตมองว่าเขาให้มาค่อนข้างครบนะ เพราะว่ามีทิ้งใต้ พี จี เหมือนเดิมอ่ะ มีตัวเก็บของ อันนี้บอกมาบอกแรกเหมือนกันหมด ไอ้นี่ช่างมันห้อยมาตัวเดียวไม่เป็นไร เกรดสองมีทูเลียให้สี่ใบ เออ ซึ่งทูเลียมันเป็นตัวเก็บ combo ค่อนข้างดีนะครับ ถ้าไม่ได้เล่นสายบูม ทูเลียก็ถือว่าเอาอยู่พอสมควร Lost Memory ให้มาสี่ครับ Lost Memory เอามาจั่วอยู่แล้ว แล้วก็ตัว search สองรับ boost สามไม่ได้แย่เลยอ่าเนโอเนต้าไม่ได้แย่เลย แล้วก็ เกรดสามเกรดสามก็ให้อาชามาสี่ครับ ตัวเปลี่ยนชื่อสามตัวนี้ไอ้เนี่ยตัวนี้อาจจะไม่ได้จำเป็นแบบต้องใส่เยอะขนาดนี้แต่ถือว่าโอเค มันยังเอาไปเปลี่ยนเป็นฮิลเปลี่ยนอะไรได้นะครับคีฐานสอง stride นี่ให้จิงเกิลมาสี่ครับ แล้วก็ไอ้มังกรตัวเล็กนะครับไอ้เนี่ยวิตไววิตามินมาสองแล้วก็ฐานอาชาสองเอาจริงๆ deck นี้ดูคุ้มกว่ารอยอนอีกครับ เพราะว่า มันมีมันเป็น combo ของมันแล้วก็เป็นเรียกว่ามันเกือบจะเป็น list ยอดฮิตในช่วงหนึ่งเลยของมันก็ได้ครับ ถ้าสมมุติว่าน้องๆอยากจะแลกและชอบเนโอเนต้าอยู่แล้วแอตโตแนะนำตู้นี้คุ้ม คุ้ม แต่ก็ต้องเข้าใจนะว่ามันไม่ถึงยุคบูม จะหาพวกคาตาลีน่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องไปเปิดหรือว่าอยากได้อาชาอีกร่างหนึ่งที่ไม่ใช่ร่างเนี้ย ก็ต้องเปิดเอานะครับ หรือ craft เอา ก็ถือว่าโอเค และถ้าแบบเราซื้อแพ็คไอ้ bundle นั้นมา com กับอันนี้ได้ไหม จริงๆ แทบไม่ต้องใช้เลยครับ ของให้มาเกือบครบแล้ว ก็ขาดแค่ของที่มันเป็นสายบูมเท่านั้นเอง ต่อมาครับ Shadow Paladin Shadow Paladin เป็นสายโอ้มาทุกสายเลยเว้ยนะครับก็มีทิ้งไตสี่ครับอ่าทิ้งไตสี่ พี จี สี่ แบ็กวิงมาให้สองชาลอนให้มาสามนะครับซึ่งมาดูที่เกรดสองก่อน เกรดสองเนมานให้มาโคตรเยอะครับให้มาสามถามว่าจำเป็นขนาดนั้นไม่พลังน้อยไปนิดนึงรับบูทให้มาสองตัวไม่จำเป็นอีกหนึ่งตัวแล้วก็ตัวที่มีแถวหลังตัวเดียวจะตีฮิตหงาย dam charge ก็ไม่จำเป็นครับคือโซนเกรดสองอ่ะ เนมานมันมีแค่จำเป็นจริงๆก็แค่เนมานสองใบเท่านั้นแหละตัวที่เหลือดูเฉยๆมากเลยเพราะว่าเอาจริงๆถ้าจะเล่นสายคาเลตจริงๆก็ต้องใส่ตัวตีสิบสองตีเจนเบรกซึ่งโอเคมันเป็นหัวแรงเป็น common มันก็ไม่ได้อะไรมากแต่ว่ามันก็ต้องเล่นกับตัวที่มันค่อนข้างจะซับคาเลตนิดนึงนะและทีเนี้ยไอ้พวกเนี้ยมันไม่ได้ใช้ รับ boost มีก็นิดหน่อยครับมันถือว่าไม่ได้เพิ่มอะไรมากมายสองใบก็มันยังพอคับได้เองเกรดสองโซนเกรดสองนี่คือแบบการ์ดการ์ดแทบจะเป็นการ์ดเก่าล้วนๆเลยการ์ดใหม่จริงๆอ่ะที่เป็นตั้งแต่ขึ้น G มามีแค่รับ boost กับไอหมาตัวคาบดาบนี่แหละมาที่โซนเกรดสามครับเกรดสามคือโคตรมั่วเลยมาทุกสายเลย triple rare คือเข้าใจนะว่าเกรดสามเป็น Shadow เป็น deck ที่มี triple rare เยอะมาก triple rare พอ triple rare เยอะอย่างเงี้ยมันก็จะไหลมาเลยครับบาร์ดาร์กอ่าบาร์ดาร์กอะไรนะบาร์เตอร์ดาร์กเดียโบสี่นะครับแฟนทอมสี่คาเลตสี่ซึ่งถ้าคุณเป็น Shadow Lover คุณคุ้มนะคุณได้ทุกสายเลย ตอนนี้คุณเปิดหาลูอาร์ตเอานี้ไปใส่ปุ้งได้ทุกสายเลยจัดพอจะจัดได้ทุกสายทุกทุกสายของมันเลยแต่อย่างที่เราบอกครับคือบางอย่างอ่ะเกรดสองมันให้มาไม่ค่อยคุ้มเกรดหนึ่งโอเคยังพอรับได้อ่าแล้วก็ให้คีฐานมาโอเคคีฐานยังดีแต่ก็น่าจะเป็นถ้าเป็น stand ก็จะ work กว่านะครับแล้วก็ตัวส่วนของ stride เองอ่ะ stride มันให้มาเป็น Phantom นะครับซึ่งเอาจริงๆ Phantom ใน Zero ไม่ค่อยเก่ง Aura Gazer เก่งกว่าเติมมือได้นะครับก็จริงๆให้ตัวอะไรก็ได้แต่ให้ตัวอะไรมาก็ได้ทั้ง Phantom ทั้งออร่านั่นแหละแต่ก็มันให้มาแค่สองใบเนาะมันก็เลยต้องเลือกเป็นในส่วนของ Phantom นะครับแต่ถ้าแอตโตมองจริงว่า Aura Gazer มันจะเป็นกว่าแล้วมันเอาไป combo ถ้าเราแบบถ้าแบบมันให้ Aura Gazer มาเลยอย่างเงี้ยเราไปเปิดตู้ dam ได้เลยไงแล้ว dam มาเล่นกับ Aura Gazer เลยตัวที่เหลือไม่ได้มีความจำเป็นกับ deck ครับพูดตรงๆเลยคือก็ใส่ให้มันครบๆไปอย่างนั้นแหละตัวต่อมาครับ Angel Feather Angel Feather ครับให้ของมาเป็นโอ้เป็น deck ยอดนิยมเลยเนี่ยก็คือจะมีทิ้งใต้สี่ พี จี สี่ครับแล้วก็จะมีโนกิเอลร่างเกรดหนึ่ง สองใบนะครับแล้วก็จะมีไอตัวนี้ตัวนี้จะเป็นรู้สึกจะเป็นตัวที่เมื่อมีการลง dam อ่ะ soul blast หนึ่งจั่วหนึ่งนะครับก็อ่าเมื่อมี dam ลง drop นะครับ soul blast หนึ่งจั่วหนึ่งก็ให้มาสามใบค่อนข้างเยอะไปนิดนึงพลัง base พลังเกรดหนึ่ง deck นี้น้อยนะเอาจริงๆเกรดสองให้มาดีเลยครับรับ boost สี่ใบนะครับบกอ่า Broken Heart สองนะครับแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้จริงๆไม่ค่อยได้ใช้แต่ก็ไม่เป็นไรมีก็ถือว่าดีกว่าเป็นตัวอื่นแล้วก็จะเป็นตัวคู่ Legion ของเซเลเชียลแล้วก็เป็นกาวีเอลนะครับแต่ว่า deck นี้จะติด break ride มานิดนึงแล้วก็คีฐานซึ่งโอเคภาพรวมของ deck นี้แอตโตมองว่า ถ้าไม่ได้เล่นเลดคิวอ่ะถ้ากลับไปเล่นกาวีเอลแรกอ่ะเออ deck เนี้ยคือ deck meta ของกาวีเอล คือมันก็เล่นอย่างนี้แหละมันก็เล่นกาวีเอลแล้วปลายเกมมันก็เอาตัว Legion คู่นี้มาเก็บของคืนเออทำวงทำ wave อะไรอย่างเงี้ย deck เนี้ยคือ meta มาเลยส่วนของ จี อาร์ เงี้ยโอเค จี อาร์ คู่นี้มันได้ใช้แน่ๆนะครับแต่ก็ทั้งหมดทั้งมวลถ้าต้องการถ้าต้องการ deck เนี้ยแอตโตให้อยู่ tier เดียวกับเนโอเนต้าเลยนะเพราะว่า มันความคุ้มค่ามันโอเคแล้วถ้าอยากได้เพิ่มก็ยังมาไปเปิดในส่วนของตู้ใหม่ล่าสุดนี้ก็ได้หรือไปเปิดตู้ที่เป็นของในส่วนไอตัวกาวีเอลที่เป็นสถาน stride ไอตัว stride เพิ่มก็ได้นะครับเล่นได้อยู่และนี่แม่งให้ stride มาแบบค่อนข้างดีเลยแหละแต่อย่างว่า deck มันของออกน้อยครับมันก็เลยมีของให้เราได้เยอะ ตัวต่อมาครับอ่า คางเงโร่นะครับคางเงโร่จะมี list มาให้เลยก็คือในส่วนของ พี จี ทิ้งไตอ่ะเหมือนเดิมแล้วก็จะมีตัวที่เอาไว้ใช้ตัวทานะครับซึ่งตัวทาไม่ได้ใช้ขนาดนั้นอ่าเกรดหนึ่งมันใช้ตัวอื่นนะครับแล้วก็จะมีเกนโจมา tap จั่วก็เฉยๆ อ่าตรงที่น่าสนใจน่าจะเป็นในส่วนของ Neo Flame ที่มีมาให้ในส่วนของเกรดสองค่อนข้างน่าสนใจครับให้มาถึงสามใบเลยทีเดียวพอเห็น Neo Flame ก็จะมี The Gate ด้วยสามคู่นะครับอ่า จริงๆข้อเสียของ deck นี้น่าจะเป็นตรงเกรดสามที่ว่าให้ Overlord ร่างธรรมดามาถึงต้องสองใบจริงๆถ้าให้เป็น The Grace หมดสี่ใบเอ้ยให้ Legend หมดสี่ใบจะดีกว่าหรือว่า Legend สาม Gate สาม Gate สี่ก็ยังดีกว่านะครับก็ยังรู้สึกดีกว่าที่จะเป็น Overlord ธรรมดาสองใบเพราะหลังๆมาคนก็ไม่ได้ใช้ Overlord แล้วแล้วก็ ในส่วนของคีฐานก็ให้มาเหมือนกันแล้วเนาะนะครับและทีนี้ตัวที่ค่อนข้าง work ที่อโตรู้สึกก็คือตัวนี้ครับเพราะมันมาจาก เอฟ ซี นะครับซ้ำมันมาจาก เอฟ ซี พอมันมาจาก เอฟ ซี เนี่ยบางคนต้อง craft เอาอย่างเดียวไงในนี้มันให้ซามมาจริงๆแค่สองตัวก็พอให้มาเยอะไปหน่อยไม่ได้ให้ตัวตีฮิตยิงโง่ๆมานะครับแต่อันนี้ก็เล่น combo ได้แต่ตัวเนี้ยจริงๆเทคมันทับกันแหละมันก็ตีฮิตยิงโง่ได้เหมือนกันตัวเทคนะครับ stride ให้เป็นรูทแฟร์นะครับรูทแฟร์มาคู่หนึ่งก็โอเคเพราะว่า stride คางเอโร่จริงๆถ้าจะนับตอนนี้จริงๆมันมีแค่นูเวล มีรูทแฟร์แล้วก็จะมีตัวของไออะไรนะตัวที่มันยิงธรรมดาที่ ความหนึ่งไหนจีโซนแล้วก็ยิงแล้วถ้ามีตัวไหนอยู่จะเลือกหนึ่งตัวให้ได้เทคตีฮิตไงแดมนะครับไอ ไอตัวนั้นมุตตาฟาเออนมุตตาฟาคือ คางเงโร่ก็ยังไม่ได้มี stride ดีแต่ว่า ของที่มันให้มามันทำเป็น deck hybrid ได้แล้วก็เอาจริงๆถ้าซื้ออันนี้ไปก็ถือว่าค่อนข้างโอเคแล้วไปเปิดบล็อกที่มีไทเทนนะครับไอซูพีมเฮเวอรี่ดากอนนั่นน่ะที่เป็น Blade Master ตัวไทตัว stride อะครับมาใส่ก็โอเคของให้มาค่อนข้างครบนะครับถือว่าดีอยู่เลยแหละอันนี้ดีดีในระดับหนึ่งแต่ก็มีโครงที่ต้องเปลี่ยนค่อนข้างเยอะแต่ถ้าจริงๆอ่ะตัวโครงที่ต้องเปลี่ยนอยู่ในบล็อกนั้นเกือบหมดอ่ะมันเปิดง่ายถ้าถามว่ามองว่าอะไรคุ้มไม่คุ้มคือเราจะมองว่ามันเล่นได้หรือเปล่าแล้วก็ความคุ้มค่ามันสูงหรือเปล่าแค่นั้นเองเนี่ยถ้าจะเห็นอย่างถ้าเห็นเนี่ยจาก list ที่แอตโตมีเนี่ยการ์ดที่มันเป็นแสงขึ้นมาอย่างเงี้ยคือแอตโตก็มีเกือบครบอย่างนี้เลยนะครับ อันต่อมาครับลิงโจ๊กเกอร์ ลิงโจ๊กเกอร์ครับ เป็นสายเมสยามาเลย แต่ก็มีสิ่งแปลกปลอมเหมือนเดิม โอเค อ่ะ สายเมสยาครับ ให้ทิ้งใต้ พี จี เหมือนเดิม แต่ ให้ Sacrifice มาแค่สองใบ ซึ่ง Sacrifice ใช้เต็มนะครับ แล้วก็ไม่มีคาเมเลียน ให้เป็น Lady Batterer มาแทน ก็เกรดหนึ่งก็ให้ค่อนข้างดี แต่ถ้าเป็นในนี่ดี เกรดสองให้มาค่อนข้างแจ่มเลยครับนะ ก็จะเป็นอเลสเตอร์นะครับอเลสเตอร์ให้มาสี่เลย แล้วก็เอาเวเคนให้มาสอง ตัวทำ combo combo ในตำนานอย่างตัวเนี่ยจับตีลุกเนี่ยก็ให้มาด้วย แต่ให้มาแค่สอง แต่ทีนี้เขาจะให้ในส่วนของตัวของสตาร์เวเดอร์นะครับ คู่ มันชื่ออะไรนะ มันชื่อว่า Dark Zodiac นะครับมาสี่คือมันตอนนั้นน่ะในช่วงนั้นจริงๆ มันก็มีคนเอามาใส่นะ คือมันตัวนี้มันติด resist นะครับ หลายๆคนก็จะมาใส่กันคาเงโร่กันนารุคามิอะไรอย่างกันเกียเตะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้ก็จะถือว่ากันได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าเอาจริงๆก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น ฐานให้เมสยามาสามครับ แล้วก็ Dark Zodiac จริงๆ deck เนี้ย list เนี้ยถอด Dark Zodiac ออกแล้วก็ craft ข้างบนเพิ่มนิดหน่อยก็เล่นได้นะครับ แล้วก็คีฐานสองค่อนข้างดีเลย ตัว stride เองให้อ่าเมสยาเก่าแอนเนตี้มา ซึ่งหาเอ็กซิลิตก็ไม่ได้หายาก แต่ combo เนี่ยคืออย่างที่เราบอกครับ combo ไอ้ที่เขานิยมใช้กันก็ให้มาเกือบครบกับ Maximum Seal Dragon นะครับ ก็ไป craft เจ้านี้เพิ่มได้ครับ แล้วก็เล่นกับ Maximum Seal Dragon ก็เป็นท่าปิดอีกท่าหนึ่งได้เหมือนกัน หลักๆ deck นี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์คุ้มแต่จะไม่เท่าเนโอกับอ่าอันเมื่อกี้ Angel นะครับอาจจะต่ำกว่านิดนึง เพราะว่า Sacrifice ให้มันน้อยไปนิดนึง ถ้าให้ Sacrifice มาเต็มจะดีกว่านี้เยอะเลยนะครับ ก็เข้าใจแหละครับ double rare อันนี้มันแค่หัว rare นะครับ ก็เลยให้มาประมาณนี้ โอเคครับ deck นี้ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลย ต่อมาเพลมูนเพลมูนนะครับ deck เพิ่งออกไปสดๆร้อนๆอยู่เหมือนกันนะเพลมูนเพลมูน deck นี้นะครับ ก็ พี จี ทิ้งไตมีให้ ตัวทำ wave มีให้ครับผมนะแล้วก็จะมีแต่ตัวนี้ไม่ให้มาตัวเดียวนะครับคิวตี้ให้มาตัวเดียว ทีนี้เกรดสองเอ่อ เห็นแล้ว ไม่มีตัวรับ boost นะ มีแต่ตัวกระโดดออกมา ซึ่งถ้าการ์ดจริงอ่ะล็อตเนี้ยเล่นได้ แต่ใน Zero ล็อตนี้เล่นไม่ได้ครับ เล่นยากไป ถามว่าถามว่าทำไมถึงไม่มีตัวรับ boost และเล่นยากก็คืออย่างที่เราเคยพูดกันไปแล้วว่าล็อตของตัวรับ boost มันอะ รับ boost ตัวอะไรก็ตามที่กระโดดออกมา และทำ wave ได้มันจะเก่ง แล้วก็เพลมูนอ่ะ มันมีแค่รับ boost ตัวเดียวที่มันไม่ได้ติดมาเกียร์ พอมันกระโดดมาแล้วมันไม่ติดมาเกียร์ มันไม่ต้องกลับเข้าสู่ soul มันจะค้างสนามแล้วทำให้เป็นตัว intercept ได้ ซึ่งถ้าเราจะเล่น list ประมาณนี้ เราจำเป็นต้องมี จี อาร์ อีกตัวหนึ่งที่อยู่ในบล็อกหลังจากเนี้ยนะครับบล็อกบล็อกบล็อกที่ออกไปแล้วนะบล็อกหลังจากบล็อกที่แฮร์รี่ออกเนี่ย อีกรอบหนึ่งน่าจะเป็นบล็อกที่แล้วมั้งนะครับบล็อกรอบของเดือนที่แล้วเนี่ย ต้องไปเปิดหามาใส่ ถ้าคือไม่ใส่อ่ะ เราจะไม่มีแถวหน้าเสร็จเลย เพราะทุกเนี้ยมันโดด มันโดดมาแล้วมันโดดกลับหมดเลยนะครับ ฐานมีแฮร์รี่ให้สี่ครับอ่าตัวฐานเองก็ไม่ได้อะไรมาก คือของมันก็ใช้แค่แฮร์รี่สี่ใบอยู่แล้วแหละ ตัวที่เหลือจะใส่สิงโตหรือนี่ก็แล้วแต่คีฐานก็ตามนั้น ที่เหลือก็ส่วนของ stride จี อาร์ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับ จี อาร์ ไปยิงมันใส่ใบเดียวไง ตัวแฮร์รี่คือพังบอร์ดเขาได้จริงแหละ แต่ว่าหลักๆเขาไม่ใช้เยอะเพราะบอร์ดเราก็ไปเยอะเหมือนกัน แล้วก็ตัวที่เหลือก็เทคจริงๆต่อตัวเนี้ย เทคแทบจะทับกันเลย มันก็เลยดูเฉยๆ deck นี้ก็คือถ้าคุ้มก็คุ้มกว่ารอยอนนะครับ แต่ว่าถ้ามีรับ boost จะโอ้ พุ่งไปกว่านี้เยอะเลยกลายเป็นว่ามันให้ตัวม้ามาเต็มแทนซะงั้น โอเคครับ ต่อไปแกรนบูนะครับแกรนบู deck แอตโตโหเนี่ยเห็นไหมมีเกือบเต็ม นะครับ โอเค มาดูกันครับ แกนบูให้ตัวเนโกโบอ่าเนโกโบมาสามซึ่งค่อนข้างโอเคเลย พี จี ทิ้งไนท์สี่ขีบสองจริงๆเนโกโบขาดใบเดียวไม่เป็นไรครับได้นะครับ มาที่เกรดสองเกรดสองเนี่ยจะให้ในส่วนของรับ boost มาสามอ่าเดเลซี่มาสี่เลยนะครับ เอ้ยเลซี่ให้เยอะเลยนะสเกียลตันให้มาสองแล้วก็จะมีรีเจียนให้มาสามแล้วก็ไอโรมาริโอร่างเกรดสองเนี่ยอ่าให้มาหนึ่งคือเอาจริงๆอ่ะ ไอส่วนของตรงเนี้ยมันไม่ได้อะไรเลยแอตโตยังใส่ไม่เต็มตามนี้เลย ยังใส่รับ boost สองใบนี่สามใบอยู่เลยมันเป็นฟอยล์ไปใบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเอาจริงๆอ่ะ list ตรงเนี้ยมันไม่ได้มีอะไรเสียหายครับ มันใส่ประมาณเนี้ยค่อนข้างได้แต่ว่าไอตัวเนี้ยถ้าเราไม่อยากรีเจียนเราก็แค่เอาออกไปเฉยๆเกรดสามมาดูกันหน่อยนะครับ ให้ไนรถมาสี่นะครับอ่าตัวไนมิดนะครับเอ้ยไนสตอมนะครับให้มาสองแก๊สสองครับ แล้วก็ไอตัวรีเจียนของเนโกโบนะครับสามค่อนข้างดีนะ เล่นไปพลิกไปเล่นรีเจียนยังได้เลยคีฐานสอง stand สเตอร์ไม่ต้องใช้ครับ แล้วก็มาในส่วนของ stride stride ถือว่าให้คุ้ม เพราะว่า จี อาร์ มันมีแค่สองแบบ คือเอ้ย จี อาร์ มีสามแบบ มันจะมี จี อาร์ ตัวตีฮิต จี อาร์ ตัว ไอ้นี้ตัวนี้แหละตัว อาร์ อาร์ ไนโรสแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ จี อาร์ ตัวกัสนะครับ จริงๆตัวนี้ดีสุดแล้วแหละนะครับแต่ตอนนี้ให้มาคู่หนึ่งจริงๆกล่องเนี้ย เอาไปอ่ะ ไป craft จี อาร์ เพิ่มก็เล่นได้เลยนะ เปลี่ยนฮิล craft จี อาร์ เปลี่ยนของนิดหน่อยเล่นได้เลย ให้โกตี้มาด้วยค่อนข้างดีครับ แต่ stride ตัวที่จะไม่มีประโยชน์จริงๆก็คือบูฮาฟแต่ตอนนี้ stride ของแกนบูยังมีถือว่ามีน้อยอยู่ มันก็เลย ใส่ๆให้มันเต็มๆไปนะครับนะก็ถือว่าดีครับ list นี้ค่อนข้างโอเคเลย ให้ของมาค่อนข้าง work นะครับ ก็อยู่ใน tier เดียวกับพวกเนลเนต้าไปเลย ต่อมาครับกับเมอร์บิวด้าไทแองเกิลนะครับเมอร์บิวด้าไทแองเกิลให้ของมานะครับ ก็มีคีฐานคีฐานทิ้งใต้เหมือนเดิมชิซึคุนะครับแต่ว่าจะมีตัวเก่ามาให้ตัวนี้ที่เล่นเป็นคู่ ซึ่งเอาจริงๆตัวนี้มันเฉยๆแล้วอ่ะมันไม่ได้อะไรละนะครับเขาไปใส่ตัวอื่นกันหมดแล้ว แล้วก็จะมีรับ boost ให้สี่ค่อนข้างดีครับ มีตัวแต่ว่ามีคู่วิกตอเรียมาแค่สองคู่นะครับ แล้วก็มีไอตัวอย่างที่บอกไอ้คู่นี้แหละที่มันจะไม่ได้ใช้นะครับ ฐานให้รอลิสมาสี่ครับ ตัวทำตัวตัวทำ wave มาสอง แล้วก็ไอตัวรองอีกตัวหนึ่งแล้วก็วิกตอเรียคู่หนึ่งนะครับ จริงๆอ่ะ list เนี้ย ถ้าอยากให้คุ้มจริงๆอ่ะ ถ้าเขาให้วิกเตอร์ถ้าเขาถอด triple ตัวนี้ออกอ่ะ แล้วเขายอมให้เป็นวิกตอเรียมาสี่อ่ะ มันจะดีมาก แต่เข้าใจอ่ะนะครับ ว่าบางตัวเขาก็ให้ไม่ได้คือแบบมันจะเยอะเกิน จริงๆ combo มันเกือบครบเลยนะรอลิสวิกตอเรียเนี่ยเล่นง่าย แล้วก็เปลี่ยน พี จี เป็น พี จี Duo โอ้โห ปั๊มของกันกระจุยครับ เล่นง่ายเลย แต่ทีเนี้ยก็เขาไม่ได้ให้นะ stride ส่วนในส่วนของ stride ก็ให้มาค่อนข้างดีครับ ก็จะมี stride Duo stride ดีด stride ตีฮิตอ่ายก แล้วก็ ในส่วนของอ่าโอลิเวียนะครับซึ่งเอาจริงๆ stride แม่งให้โคตรดี เพราะว่า stride ตัวดีที่สุดของมันคือโอลิเวียไงแล้วก็ตัวใหม่ก็ยังอยู่เฉยๆลอริสก็ดูเฉยๆอยู่ตัวโอลิเวียมันเลยค่อนข้างเก่ง deck นี้ค่อนข้างจะโอเคในระดับหนึ่งแต่มันจะติดเรื่องเกรดสองกับเกรดหนึ่งตัวนี้แหละที่แอบไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็จริงๆมันให้มาไม่เท่ากันด้วยอ่ะมันให้มาเท่ากันก็ตามแต่ว่ามันก็ดูแบบ มันไม่ได้ใช้ในยุคนี้แล้วอะมันไปเปลี่ยนได้นะครับเป็นเป็นถ้ามันให้วิกตอเรียหรืออะไรมันมันจะโอเคกว่า เนาะโอเค deck สุดท้ายครับอควาฟอร์สคือมันยังไม่ได้ออกครบยี่สิบสี่ deck นะมันออกมาเท่าที่มันออกนะครับเดี๋ยวก็คงมีคลิปคลิปนึงตามมา โอเคก็ให้ พี จี ทิ้งไตครับมาอย่างละสี่สี่เลยแต่ทีเนี้ย มันให้ของมาแปลกๆตรงที่ว่าเกรดหนึ่งให้ตัวนี้มาคือหลายๆคนก็ใส่นะตีฮิตครั้งที่สี่เอามาจั่วหรืออะไรเงี้ยแต่ว่า มันรู้สึกว่ามันก็ craft ได้ตัวนี้มันก็แปลกๆดีนะครับแล้วก็จะมีตัวเนี้ยไอตัวเก่าซึ่งห้อยมาแหละเข้าใจว่าห้อยมาเกรดสองน้องปูให้ไม่ครบไอ้น้องกุ้งให้ไม่ครบนะครับก็ให้มาแค่สามรับบูทให้มาสองซึ่ง มันไถไปขึ้นเกรดสามหมดอ่ะมันก็เลยดูแบบเกรดสามเกรดสี่หมดมันเลยแบบดูของเกรดสองมันก็โง่บาซินอ่ะโอเค เอาก๊อตโอเคแต่เอาก๊อตไม่ควรมีเยอะขนาดนี้ นะครับแล้วก็ให้คีอ่าตัวฐานมาสี่แล้วก็ให้ในส่วนของไอ้นี่อะไรนะไอ้ตัวแม็กนะครับมันตัวแม็กมาก็เฉยๆเดียแมนติสก็จริงๆก็ไม่ได้ใช้แล้วที่ฐานสองแล้วก็อย่างที่เราบอกครับคือมันไถมันจริงๆอ่ะมันน่าจะให้พวกนี้เยอะกว่าแต่ว่าอย่างว่า stride มันไม่มี มันไม่ค่อยมีอะไรใส่มันก็เลยไถ triple rare ขึ้น stride ไปหมดเลยเอาในตัวตีฮิตเนี่ยเอาตัวตีครั้งที่สาม counter blast หนึ่ง retire มาใส่ต้องสามใบคือมันไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นหรอกใช้ได้สองครั้งก็เก่งแล้วนะครับลัมบอสให้มาคู่หนึ่งกับลัมบอสมันโอเคอยู่แล้วแหละ นะให้ลุงไก่มาแล้วก็ไม่มี stride หัว rare ตัวตีฮิต จั่วนะครับตีฮิตครั้งที่สามจั่วแล้วก็ call ได้นะครับก็ไม่ได้ให้ตัวนั้นมาคือหลักๆ list นี้ดีไหมดีครับแต่อยู่ในระดับกลางๆเพราะว่าน้องกุ้งให้ไม่ครบรับบูทให้ไม่ครบ เล่นยาก ฐานโอเคมีเกรดที่เหลือเกรดสามมัน ใส่ตัวอื่นได้แต่ปัญหาหลักๆคือนั่นแหละถ้า stride ไอตัว stride ของมันน่ะที่เป็น triple rare ถ้ามันให้เป็นตัวเกรดสองที่เป็น triple rare ไปเลยมันจะรู้สึกดีกว่าที่ให้เกรดสามเป็น triple rare อย่างนี้นะครับก็ประมาณนี้ครับ deck นี้ก็จะอยู่ใน tier กลางๆสำหรับคนอยากเล่นอควอได้ไหมได้ครับของค่อนข้างครบไป craft เพิ่มกันเองหรือใครที่ซื้อไอ้พันกว่าบาทเพิ่มก็ไป craft น้องกุ้งก็ได้หรือไป craft รับบูธอีกใบก็ได้แล้วพวก double rare อะไรเงี้ยก็ไปดูเอาว่าจะ craft อะไรเพิ่มก็ได้นะครับประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็หมดแล้วก็ถือว่าเขาทำออกแบบมาดีนะในหลายๆชุดแต่ก็สำหรับส่วนตัวแอตโตแอตโตรู้สึกว่าจะมีเกียร์มีรอยอนมีชาโดที่รู้สึกเฉยๆกับมันแล้วก็ ไม่ได้อะไรกับมันนะครับเมื่อกี้เราเหมาะเราข้ามไปอันหนึ่งป่ะเหมือนเราข้ามนะเดี๋ยวขอดูก่อนโอเคเราข้ามไปอันหนึ่งครับอันนี้สุดท้ายจริงๆอ่ะก็คือโคพาดินเมื่อกี้เราเราเราพูดถึงแองเราพูดถึงไอชาโดปุ๊บเรากระโดดไปแองเฟเลยโกพาลาดินนะครับโกพาลาดินสุดท้ายมี พี จี ทิ้งไตมีตัวนี้มีไอเซลแน่นอนเพราะมันตัวยิงแดงของไอเซลนะครับซิลเวอร์แฟงวิทโซสองจั่ว รับบูทให้มาสามครับแต่ก็เหมือนเดิมคือ Deck มันไม่ได้ไปทางกุ้งกิ้งอย่างเดียว deck มันไปทางเอเซลด้วยนะครับพอมันไปทางเอเซลเสร็จปุ๊บอย่างเงี้ย ของมันก็จะของกุ้งกิ้งอ่ะมันไม่ได้เอาต้องการอะไรมากมันต้องการแค่รับ boost อะไรพวกนี้มันก็พอแล้วแล้วก็ของใหม่ไปเปิดเอาได้แต่ว่าพอมันต้องไปเอเซลอย่างเงี้ยสิ่งที่ตามมาคือเรามาดูเกรดสามเลยเขาให้เอเซลมาสองล่างครับมีคีฐานแต่กลับกัน จี อาร์ มันไม่มี เอเซล จี อาร์ เอเซล มันหายากครับคือมันจำเป็นต้องมี จี อาร์ ถ้าจะเล่น เอเซล ถามว่า จี อาร์ มันเก่งยังไงพี่มันเก่งถึงขนาดต้องใส่เหรอคือมันเอาเอาไว้กันลิงก์ได้อย่างน้อยๆมีคู่หนึ่งก็ยังดีเพราะมันต้องใช้เปิดหงายตัวเองคู่หนึ่งนะครับแต่เนี่ยกลับให้แคมเบลมาสองใบซึ่งเอาจริงๆแคมเบลกับตัว triple rare ตัวนี้เทคแม่งใกล้ๆกันเลยอันนี้คือต้องเขาหนึ่งเปิดสาม call สองไอ้เนี่ย ตีฮิตเปิดสี่ call หนึ่งแค่นั้นเองคือเทคมันค่อนข้างใกล้กันเกินไปอ่ะสำหรับ จี อาร์ กับ triple rare แล้วก็สกอตไบมันไม่มีประโยชน์สักตัวเลยครับก็เลยรู้สึกว่าจริงๆ list ก็อยู่ในระดับกลางๆถ้า เหมือนเดิมคล้ายๆ Shadow ถ้าเป็นโคโคพาดินเลเวอร์ก็ มันก็ไม่ได้เสียหายในการเปิดเพราะมันได้รับ boost มาค่อนข้างเยอะเนี่ยอย่างที่เห็นนี่แหละแอตโตก็มีของอย่างเงี้ยเกือบครบแล้วอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกได้ว่าเออแบบเฮ้ยมันไม่ค่อยคุ้มนะอะไรอย่างเงี้ยเออถึงไม่ใช่ว่าส่วนตัวเองมีไม่ครบก็เลยแบบเปิดอย่างเงี้ยจริงๆก็ไม่ครบเพราะบางอย่างมันเป็นการ์ดเก่าหมดเลยนะครับแล้วก็จริงๆพูดกันตรงๆเลยนะสายเอเซลไม่ได้โดนดันต่อแล้วนะครับสายเอเซลก็จบแล้วก็กลายเป็นกุ้งกิ้งแล้วก็ล่าสุดก็มีกามอมาเพิ่มแต่กามอก็ไม่ได้โดนดันอะไรขนาดนั้นหรอกแต่หลักๆคือเอเซลมันก็ไม่ได้ไปต่อแล้วไงเอาอันนี้ไปได้แต่ฐานและฐานสองก็ออกแล้วก็รู้สึกว่าได้แต่รับ boost นะครับไปขยันฟาร์มแล้วครับเอาเลยครับจะได้ไม่เปลืองของไม่เปลืองเงินโอเค ก็หมดแล้วครับสำหรับอันนี้ก็อย่างที่บอกไปคือที่รู้สึกว่าไม่คุ้มก็คือเกียร์ รอยอนนะครับแล้วก็ชาโดกับโกจะอยู่ในประมาณกลางๆและที่คุ้มก็จะมีเนโอมี แองเจิลอย่างเงี้ย ลิงก็พอได้ครับคุ้มแกนบูคุ้มอยู่เอ่อเมอร์บิวด้าก็พอได้ที่เหลือจะอยู่ใน tier กลางๆหมดเลยนะครับนะแล้วก็ถ้าใครอยากได้ฮิลฟอยก็ซื้อ deck อะครับมันก็ไปแลกฮิลฟอยเอาได้โอเคประมาณนี้ครับความคุ้มค่าทั้งหมดทั้งมวลเราพูดมาเรามองที่รูปแบบที่ deck มันให้มากับการเล่นแต่ถ้าน้องๆชอบก็ซื้อไปเถอะครับนะหรือถ้ามันแจกฟรีอยากกด deck ไหนอยากรู้ว่า deck ไหนคุ้มค่าที่สุดและหรือ deck ไหนที่เราอยากเล่นแล้วมันเป็นยังไงบ้างก็ลองเข้ามาดูในวิเคราะห์ได้เดี๋ยว clan ที่เหลือออกมาเดี๋ยววิเคราะห์ให้ดูกันเหมือนเดิมแต่ก็ไม่น่าใช่แผ่นนี้หรอกน่าจะแผ่นหน้าๆไปเรื่อยมันก็คงจะปล่อยออกมาเรื่อยๆเพราะไม่งั้นมันจะใกล้กันเกินไปไม่มีใครไปเปิดตู้นะครับประมาณนี้ครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆทางช่องเราอยากสนับสนุนพวกเราเช่นเคยครับเพียงเดือนสามสิบห้าบาทสามารถสมัครเป็น TRAP Member ได้ฝากแฟนเพจเหมือนเดิมครับผมนะ VFT By TRAP Channel วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่างๆทางช่องเราผมสวัสดีครับ